แล้วเป้าหมายในการวิ่งของ นัทอะครับมันอยู่ตรงไหนอะ
เป้าหมายเหรอ
อืม
อยู่ตอนนี้เป้าหมายมันอยู่แค่เป็น race เป็น race เป็น race มากกว่า
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบ เรียกก็คือตอนนี้ก็อาจจะเป็นนักวิ่งแหละแต่เราก็ไม่ได้แบบจะเอามาเอาดีเอาแบบด้านนี้ทางเดียวเพราะว่าชีวิตเรามันมีตั้งหลายด้าน
อืม คือไม่ได้เอาเป็นหลัก
อ่าใช่
แต่ว่าเป็น hobby
อ่าใช่ใช่ค่ะ
อืมอืม ก็ เพราะฉะนั้นก็เป็นมองเป็น race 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 ไป
ใช่มองเป็น race race ไปเป้าหมายเป็น race race ไป
อืม แล้วมี race ต่อไปจะไปไหนอะ
race ต่อไป run รถร้อยค่ะ
อ๋อของหนำใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ที่วิ่งกลางคืน
ที่วิ่งกลางคืนวิ่งตรงเรือนจำ
อ่า คิดว่าอะไรคือเคล็ดลับ ที่ทำให้เราเข้าถึงระยะ ultra ได้
น่าคิดว่าเป็นความสุขระหว่าง race ความที่เราแบบ
อ๋อ
ไม่ต้องกดดันอะไร เพราะเหมือนแบบว่าถ้าเรากดดันอะความเครียดมันจะมาลงที่ตัวเราหมดเลยแล้วเราจะวิ่งวิ่งไปมันก็อาจจะแบบมีอาการต่างๆเพราะอย่างนั้นเคยเป็น
เออเออเออ
แล้วจะเหมือนว่าเราต้องปล่อยวาง พอเราปล่อยวางปุ๊บความสุขมันจะกลับมา
ก็คือไม่ต้องไปเครียดกับมัน
ใช่ เพราะเวลาวิ่งถึงเห็นนะวิ่งแล้วยิ้มตลอดก็เป็นบ้าเอ้ยเป็นคนอารมณ์ดี
เออ แล้วเราจะจัดการอารมณ์นั้นยังไงอ่ะที่บอกว่าโอเคเรากดดัน
ใช่มันอาจจะเป็นความกดดันสมมติกดดันกลัวไม่จบ
เออกลัวไม่จบนี่แหละเออ
ใช่ไหม อย่างนั้นก็น่าเคยเป็นแล้วก็เอ้ยกดดันกลัวไม่จบพอวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันจะค่อยๆปล่อยวางไปเองสำหรับตัวนั้นนะมันจะค่อยปล่อยวางไปเองเราไม่ได้โฟกัสกับที่ว่าเราจะจบไม่จบแล้ว
เออ เออ
เราโฟกัสกับที่ว่าอยู่ตรงหน้าเราอ่ะเราจะไปเจออะไรดีกว่า อยู่ตรงหน้าเราเราวิ่งไปตรงเนี้ย
อ๋อ
เราทำยังไงที่แบบเราจะผ่านตรงนี้ไปได้ดีกว่า
อย่าเพิ่งไปคิดไกล
ใช่อย่าเพิ่งไปคิดไกลให้มองว่าตอนนี้เรากิโลที่เท่าไหร่ไม่ต้องไปมองที่ปลายกิโลอ่ะ
อื
อย่างนั้นดีกว่า <laughs> วิ่งไปยิ้มไป
มอ๋อก็วิ่งไปยิ้มไป ถ่ายรูปมาสวยเลย เนาะ
จริงๆวิ่งคำว่าวิ่งยาวอ่ะเราไม่ได้วิ่งตลอดระยะทุกกิโลเมตรทุกเมตรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เทคนิคก็คือของนัทอันนี้นัทได้มาจากโปรตึง
อืม
ที่เขาเป็นคนแนะนำนัทมาแล้วก็นัทใช้จนถึงทุกวันนี้
อืม
ที่วิ่งถึงพัทยา100 ไมล์ได้ก็ใช้เทคนิคนี้ก็คือเป็นการวิ่งสลับเดิน ใน 1 กิโลเราอาจจะวิ่ง800เดิน200
อืม อืม
ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
เพื่อ
มันเหมือนถ้าเราเดิน200ใน 100 กิโลเมตรอ่ะเท่ากับว่าเราก็เดินโดยที่เหมือนแบบเราพักร่างกายแล้วเท่ากับว่าเราได้เดินตั้งหลายกิโลเหมือนกันก็คือเราไม่ได้วิ่งอย่างเดียว
มันคือการ recovery เป็นเซตเซตใช่ไหมใน1กิโลมันมีการ recovery เป็นเซต
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว
800
800 เมตรวิ่งวิ่ง200
วิ่ง
เมตรเดิน
ไอ้ตรงไปวิ่งไปพัทยาเขาใช้สูตรนี้
ใช้สูตรนี้ค่ะ
โห
แล้วก็พาเพื่อนใช้สูตรนี้ก็จบด้วยกันหมด
อ๋อ
หรือถ้าใครจะเอาไปปรับก็ได้อย่างบางคนปรับเป็น1 กิโล 1.7 โลแล้วก็เดินอีก300ก็ครบ2โลอย่างเงี้ยก็ได้ไปปรับตาม
อ๋อ อ๋อ
ความ ถนัดเดี๋ยวนี้นะก็มาปรับเป็น1 โลเดิน200อย่างนี้ก็มี
อ๋อ
เออ ก็คือถ้าเกิดว่าอ่ะเราวิ่งวิ่งจนเหนื่อยแล้วถ้าเราเดินโดยที่แบบว่าเราไม่มีแผนอะไรเราก็จะเดินเรื่อยๆแล้วพอเดินเรื่อยๆอ่ะขามันจะเริ่มล้า
อืม มันจะติด ติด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 ขี้เกียจ
ใช่ค่ะใช่มันก็จะเดินแล้วพอมาวิ่งอีกทีเอามันจะไม่อยากวิ่งแล้วมันจะติดเดินแล้วทีเนี้ย
มันจะเฉื่อยถูกไหม อืม
มันแบบว่ายิ่งพักนานขาก็ยิ่งล้ายิ่งอยู่ในเลสนานขาก็ยิ่งล้า
พอมันย้ำย้ำย้ำไปเรื่อย
ใช่ค่ะแล้วเราเขาบอกว่าคนอยู่ในเลสนานอ่ะใช้ขาเยอะ
ๆอืม
มากกว่า
มากกว่าคนวิ่งเร็ว
ใช่คือคนวิ่งเร็วเขาอาจจะไม่ได้วิ่งตลอดเวลาแต่แค่เขาพักน้อย
อ่าโอเค
อ่า
ก็เอาไปลองทำกันดูเนาะแล้ว ก็ขอให้ทุกคน คิดได้เหมือนนัทเนาะ
<laughs>
พี่ก็พยายามจะคิดไม่คิดถึงว่าจบหรือไม่จบ
อย่าเพิ่งคิดถึงปลายทางอย่าเพิ่งคิดถึงกิโลต่อไปให้คิดถึงที่กิโลที่อยู่ตรงหน้าเรา
โอ้โห ขอบคุณสำหรับอันนั้นมากครับนะครับสวัสดีครับ